สวัสดีครับสำหรับ Basic Python for AI ครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัว Machine Learning แล้วก็ตัว AI กันครับผม ก็หัวข้อที่จะพูดคุยกันครั้งนี้ก็คืออะไรคือ AI แล้วก็ Machine Learning แล้วก็ Deep Learning ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะพูดควบคุมไปถึงตัว Data Science Process แล้วก็หลังจาก EP 17 นี้เราจะไปไหนกันดีครับผมหลังจากที่เรา intro ในส่วนของตัว Python เบื้องต้นไปแล้วเรียบร้อย ครั้งเนี้ยเราจะมา deep dive ในส่วนของตัว AI แล้วก็ ML อีกทีหนึ่ง ก็สำหรับตัว ML AI แล้วก็ Deep Learning ต่างกันตรงไหนนะครับผมก็คือถ้ามองเป็นภาพใหญ่ก็คือตัว AI เองก็จะเป็นกรอบที่ใหญ่กว่า แล้วก็มี Machine Learning แล้วก็มี Deep Learning ตาม curve เนี่ย ซึ่งไอตัวคำจำกัดความของ AI หรือว่า ML หรือว่า DL เองที่มันแตกต่างกันตรงไหนก็มันก็มีหลายตำราที่เขา discussion กันนะครับผม ก็ตามความเข้าใจของผมคือไอตัว AI Artificial Intelligence หรือว่าระบบปัญญาประดิษฐ์ก็คือเป็นโปรแกรมที่สามารถมี sense แล้วก็มีเหตุผลแล้วก็มีการกระทำแล้วก็มีการประยุกต์ใช้เป็นปัญญาประดิษฐ์ มีการตัดสินใจแทนเราได้ครับผม ส่วน Machine Learning ก็คือจะ scope ลงมาเป็นเรื่องของอัลกอริทึมที่มาช่วยในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับผม ส่วน Deep Learning ก็จะเป็น subset ของ ML อีกทีหนึ่ง ตรงที่ว่า Deep Learning ก็จะเป็นเรื่องของตัว Neural Network เป็นหลักครับผม ต่อมาสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ ที่เราต้องรู้ในฐานะที่เราใช้ AI อะครับผมก็เรื่องของ Data Science Process ตัว Data Science Process เอง ตรงเนี้ยผมก็เอา reference มาจากลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็จะมีขั้นตอนทั้งหมดอยู่ 5 ขั้นตอนก็คือเริ่มจากการเก็บข้อมูล การทำความสะอาดข้อมูล แล้วก็การ explore data ก็คือการดูข้อมูล แล้วก็การทำเอาข้อมูลนั้นมาทำโมเดล ซึ่งเป็นโมเดลการ prediction แล้วก็ deploy โมเดลนั้นๆ ซึ่งแต่ละเฟสมันก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับ Data ก็ 2 อันแรกก็จะเป็น Data Engineering ที่ทำงานเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลและการ clean ข้อมูล ส่วน Data Analysis ก็คือมีการ clean รวมถึงการดูข้อมูลครับผมก็เป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลแล้วกัน ส่วน Machine Learning ก็จะนำข้อมูลที่ได้มาเข้าโมเดลแล้วก็ deployment เป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับผม ส่วน Data Scientist ก็คือเป็นคนดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง อันนี้คือคร่าวๆของตัว Data Science Process ครับ ต่อมาถ้าพูดถึง Data Science Process เราก็ต้องมานึกถึงในส่วนของตัว CRISP-DM ครับผมก็คือ Cosinati Standard Process for Data Mining ตัวนี้เองจะบอกกระบวนการของเราทั้งหมดว่า ตั้งแต่ต้นที่เราได้รับข้อมูลมาจนถึงปลายทางเป็นยังไง ซึ่งอันดับแรกที่เราต้องเข้าใจคือเราต้องเข้าใจ Business Understanding คือเข้าใจธุรกิจของเราครับผมว่า Pain Point ของเราอยู่ตรงไหน อะไรคือปัญหาของเรา หรือว่าไปวิเคราะห์ตัว AIDA หรือตัว 4P หรือตัว 5M1E อะครับผมว่าเราเกิด Pain Point ตรงไหน แล้วค่อยเอา Data นั้นมาเข้าใจทำความเข้าใจของข้อมูล แล้วก็มีการเตรียมการข้อมูล แล้วก็นำเข้าไปสู่ Modeling ในการ train แล้วก็ Evaluate ว่าโมเดลนั้นใช้ได้งานไหม ถ้าใช้ได้งานแล้วก็สามารถตอบโจทย์ Business Understanding ก็จะมีการ deployment ซึ่งในตัว process ของ Data Science เอง หรือว่าตัว CRISPDM เอง มันก็จะมีตัวโปรแกรมหรือว่าพวก library ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Python ก็คือจริง ๆ แล้วตัวแต่ละ phase ต่างๆ ของมันเอง มันก็จะมี library หลาย ๆ แบบทั้งมีทั้ง freeware ทั้งมีทั้งเสียตังค์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะในคอร์สนี้เองผมก็จะเน้นไปในส่วนของตัว Python ซะมากกว่า ก็เลยยกตัวอย่างตัว library ในแต่ละ phase ที่เราต้องรู้และต้องใช้งานมัน อย่างเช่นตัว Data Understanding เราก็ต้องใช้งาน Pandas NumPy หรือว่า Matplotlib เพื่อในการ plot กราฟอะครับผม แล้วก็ตัว Preparation ก็คือตัวจะใช้ตัว Pandas ในการเตรียมการข้อมูลหา หรือกำจัดตัวคอลัมน์หรือว่าข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปครับผม แล้วก็ใช้ตัว Modeling ก็จะเป็นในส่วนของตัว Scikit-learn แล้วก็ตัว TensorFlow ที่เป็น Modeling แล้วก็มีการ Evaluate แล้วก็ Deployment ถ้าเป็นกรณีที่เป็นตัว Python เองก็จะเป็น Deployment ก็จะเป็น Streamlit หรือว่า Fast API หรือว่า Flask นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเอง ตัวที่เราจะจำเป็นในการเรียนรู้เรื่องของ AI ถ้าเป็นกรณีในฝั่งของตัว Python เองแล้วกันครับผม หรือในฝั่งที่ทางผมที่เคยใช้งานมาก่อนก็จะเป็น Pandas NumPy แล้วก็ Matplotlib OpenCV แล้วก็ Scikit-learn แล้วก็ TensorFlow ตรงเนี้ยจะมีประโยชน์ในการใช้ในการสร้างโมเดลจริงๆแล้ว เนื้อหาที่ ผมเคยเรียนมาหรือผมเข้าไปดูอินเทอร์เน็ตมาเขาก็จะ coding แล้วเราก็ coding ตามเขา แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเอง ครั้งนี้เองผมก็เลยอยากจะลองแนวที่ว่าเราจะ ออกแนว no code แล้วกันครับผมก็คือ coding by asking ก็คือไปถาม ChatGPT ว่ามันโค้ดยังไง แล้วเอาโค้ดนั้นมา debug แล้วก็ผมก็จะใส่เติมในส่วนของตัวที่ประสบการณ์ที่ผมเคยมีในการ debug ว่าอ๋อตรงนี้มันถูกหรือมันผิดให้อีกทีหนึ่งหรือว่าจะ บางทีอาจจะเข้าไปใน Gemini ที่มัน built in อยู่ใน Colab อยู่แล้ว แล้วก็ บางทีอาจจะเข้าไปถาม Microsoft Copilot ก็ตัว coding tool ที่เราจะต้องใช้คือเป็นตัว Google Colab ที่เป็นตัว Jupyter Notebook ที่ใช้compile ในส่วนของตัว Python ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้ากรณีที่เราต้องการเรา local ก็จะเป็น Visual Studio Code ซึ่งวิธีการกรณีที่ มี episode ไหนจำเป็นต้องใช้ VS Code ผมก็จะ อธิบายวิธีการ set environment ของตัว เครื่อง local ของเราเองนะครับผม ซึ่งการ set environment ของ local เองบางทีเราอาจจะเกิดปัญหา bug ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา เราก็ต้องพยายามใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะพยายาม scope เนื้อหา หรือว่าการ install ให้มันเป็น common มากที่สุดครับ ก็โดยรวมแล้วเราจะไม่ได้เรียนเจาะไปทีละตัว แต่ผมจะยกตัวอย่าง Project แต่ละ Project แล้วก็ใช้แต่ละ tool ไปเลยครับผมก็คือ hand on ไปเลย ซึ่ง ตัว hand on project ของเราก็จะมีอยู่ 3 อันใหญ่ๆ คืออย่างแรกคือเรื่องของ regression model ซึ่งตัว regression เองก็คือเป็นการ เดาราคาบ้านครับผมว่าบ้าน หลังเนี้ย location นี้แล้วก็จำนวนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำจะมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็อีกอันนึงคือ classification ก็คือเป็นการ เดาว่าลูกเรือไททานิก มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะอยู่รอดหรือว่าเสียชีวิตในการ ในเรือในการจมของเรือไททานิกครั้งนั้นครับผม ก็ Project แรกเราก็จะมาคุยกันเรื่องตัวไททานิกเราจะมา deep dive ในส่วนของ tabular data ของตัวนี้กัน ก็คือเป็น Data ที่เป็นแถวเป็น row แล้วก็ค่อยไปที่ตัว regression model ที่เป็น house pricing แล้วก็มาจบที่ตัว image classification ที่เป็น neural network ของตัว CIFAR 10 dataset นะครับผมก็มีทั้งหมด 10 คลาสก็ตรงนี้เองก็จะ ทำการ training data เพื่อที่จะ classify ตัว ภาพต่างๆนะครับ ก็ สุดท้ายแล้วในส่วนของการหา Dataset ซึ่ง Dataset ที่ผม นำเสนอมาก็คือมันจะอยู่ในตัว Kaggle นะครับผม ซึ่ง ตัว Kaggle เอง ก็คือเป็นตัวแหล่งที่เขาไว้ใช้ แข่งขันทาง Data Science Process ครับผม ก็เป็นการแข่งขันทำโมเดลเพื่อจะ Prediction นะครับผม ก็มีการแข่งขัน หลาย ๆ อย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ ที่ผมจะเอา Data มาใช้ก็คือเป็นของเรือไททานิก ที่เป็น Disaster ครับผมที่เป็น ตัวผู้โดยสารว่าจะเสียชีวิตหรือว่าอยู่รอดนะครับผม แล้วก็รวมถึง House Pricing ซึ่งตรงนี้จะเป็น knowledge ก็ ส่วนตัวเทปเองจะอธิบายภาพรวมทั้งหมดของตัว Project ที่ เราจะ มุ่งไปข้างหน้าครับผม ก็ ยังไง เจอกันที่ episode ต่อไปครับผม ขอบคุณครับ